สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มา เกี่ยวหญ้าใน สวนทุเรียนนะครับ เอาไปให้วัวนะครับ หญ้า หญ้างามมากนะครับ ก็มีหญ้าปลูกด้วยครับหญ้าซิกแนล ใช้ตัวนี้นะครับเกี่ยว คมมากนะครับ เกี่ยวหญ้าออกจากต้นทุเรียนนะครับ ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ